สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Coach PKai Kirana ค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ พาเพื่อนๆมารู้จักกับต้นกระทิงค่ะ ต้นกระทิงนะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือต้นสารภีทะเลนั่นเองค่ะ ต้นกระทิงหรือต้นสารภีทะเลนะคะ เป็นพันไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในแถบอินโดจีนค่ะ ก็ได้แก่ไทย พม่า ลาว กัมพูชา มาเลเซีย อินเดีย ศรีลังกาค่ะ ต้นกระทิงเนี่ยจะมีอยู่2ชนิดนะคะ ก็ได้แก่กระทิงสีเขียวและกระทิงสีแดงค่ะ แต่ในไทยนะคะ มักจะใช้ต้นกระทิงใบเขียวกันมากกว่าค่ะ ต้นกระทิงนะคะ จัดเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ค่ะ ไม่ผลัดใบนะคะ เรือนยอดเนี่ยจะเป็นทรงพุ่มทึบค่ะ ไม่เป็นระเบียบ ลำต้นค่อนข้างสั้นและมักจะบิดแตกเป็นกิ่งใหญ่ๆค่ะ ก็จะมีความสูงประมาณ 8-20 เมตรนะคะ เรามาดูเปลือกต้นของเขา เปลือกต้นเป็นสีน้ำตาลเข้ม หรือสีแดงเข้มค่ะ ต้นเมื่อแก่เนี่ยจะแตกเป็นร่องนะคะ ภายในมียางสีเหลืองใสๆค่ะ เปลือกด้านในเนี่ยเป็นสีชมพู ส่วนแก่นไม้นะคะ จะเป็นสีน้ำตาลอมแดงค่ะ ตายอดนะคะ จะเป็นรูปกรวยคว่ำค่ะ มีขนสีน้ำตาลปนสีแดงอยู่ประปรายค่ะ ต้นกระทิงเนี่ยก็ชอบแสงแดดจัดนะคะ การตัดแต่งกิ่งพันธุ์นะคะ ต้องระมัดระวังน้ำยางสีเหลืองของต้นกระทิง เพราะว่าเขามีความเป็นพิษค่ะ ลักษณะใบของเขานะคะ ใบของเขาจะเป็นใบเดี่ยวค่ะ ไม่ผลัดใบนะคะ เรือนยอดเนี่ยเป็นพุ่มกลมค่ะ และใบเขาจะมีสีเขียวเข้มนะคะ ลักษณะของดอกนะคะ ดอกจะออกเป็นช่อสั้นๆค่ะ ที่ซอกใบบริเวณปลายกิ่งนะคะ จะมีดอกย่อยค่ะ กลีบของดอกเนี่ยจะเป็นสีขาว เกสรเพศผู้เนี่ยจะเป็นสีเหลืองนะคะ มีกลิ่นหอมค่ะ เรามาดูลักษณะผลนะคะ ผลของต้นกระทิงหรือสารภีทะเลนะคะ ผลสดของเขานะคะ จะเป็นสีเขียวค่ะ แล้วก็ทรงกลมนะคะ และเมื่อผลสุกนะคะ ก็จะมีสีเหลืองค่ะ ต้นกระทิงหรือต้นสารภีทะเลนะคะ เป็นพันไม้พระราชทานเพื่อปลูกเป็นมงคลจังหวัดระยองค่ะ มีความเชื่อนะคะเกี่ยวกับต้นกระทิงหรือสารภีทะเลนะคะ โดยมีความเชื่อกันว่าการปลูกต้นกระทิงหรือต้นสารภีทะเลไว้ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ จะป้องกันสิ่งไม่ดีไม่ร้าย มิให้กล้ำกลายเข้ามาในบ้านค่ะ ประโยชน์นะคะ เหมาะสำหรับปลูกเป็นไม้ประดับนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ เขายังเป็นสมุนไพรอีกด้วยนะคะ โดยส่วนดอกนะคะ สามารถนำมาปรุงเป็นยาหอมบำรุงหัวใจค่ะ น้ำมันก็สกัดจากเมล็ด ใช้แก้ปวดข้อทำเครื่องสำอางนะคะ ส่วนของดอกนะคะ ให้รสชาติหอมเย็นค่ะ ใช้บำรุงหัวใจ ปรุงยาหอมนะคะ รากเนี่ยเป็นยาใช้ล้างแผล เปลือกต้นทำยาต้มเป็นยาขับปัสสาวะ ในโรคหนองในนะคะ ทาภายนอกแก้บวมค่ะ ต้นกระทิงหรือต้นสารภีทะเลนะคะ เขายังมีประโยชน์อย่างอื่นอีกนะคะ เราดูลักษณะลายไม้ของเขานะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ เขาจึงนิยมนำมาใช้ในการก่อสร้างหรือตกแต่งบ้านค่ะ เครื่องมือกสิกรรมนะคะ ใช้ทำเรือค่ะ ต้นกระทิงหรือสารภีทะเลนะคะ จัดเป็นไม้มงคลนะคะ และเป็นพันไม้พระราชทานเพื่อปลูกเป็นมงคลของจังหวัดระยองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ต้นกระทิงหรือสารภีทะเลเนี่ยเขายังมีประโยชน์อีกมากมายค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงและพบแต่ความโชคดีตลอดไปค่ะ หากชมคลิปนี้แล้วชอบนะคะ พี่ไก่ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม Subscribe และสั่นกระดิ่งให้พี่ไก่ด้วยนะคะ และพบกันใหม่ค่ะในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ